ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษครับ โดยเฉพาะชีวิตของคน เมื่อเราไปเจอไปสัมผัสได้ถึงความพิเศษนั้น อ่ะ วิดีโอนี้ต้องออกตัวก่อนว่า ผมเจออะไรบางอย่างซึ่งมันพิเศษมากๆจริงๆ และและมันจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศด้วย แต่ผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะ ก็ฟังได้แหละนะครับ แต่ก็คืออย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเรื่องไม่ดีนะครับ แต่เราดึงมาดึงประโยชน์ ดึงส่วนที่เป็นประโยชน์เอามาปรับใช้กับชีวิตของเรา มันไม่มากหรอกนะครับ แต่แต่เนื้อหามันเนี่ยมันมันดีจริงๆนะครับ อยากให้ลองฟังสักตั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคนเราสามารถที่จะไปเจอความพิเศษด้วยตนเอง ผมขอร้องในทุกวิดีโอว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเป็นการบอก คือคือเมื่อเมื่อคนเจอมันก็ดีมันเหมือนกับ เราอยากพัฒนาชาติบ้านเมืองมันมีหลายทาง แต่ทางหนึ่งก็คือคนเนี่ยสามารถที่จะจุดติด พลังแห่งการสร้างสรรค์และจุดติดพฤติกรรมรูปแบบกิจการที่มันสร้างสรรค์ได้ทุกคนน่ะสามารถที่จะทำได้ เพียงแต่เราต้องไปเจอการทำได้นะครับ ซึ่งการทำได้เนี่ยได้บอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ โครงการแนวทางอะไรต่างๆที่ผมกล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆเนี่ยผมยังทำไม่ได้ แล้วการที่เรารู้สึกว่ามันทำไม่ได้ แล้วทำยังไงล่ะ เราถึงจะทำได้ สิ่งนี้นะครับ ไอพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ย โอ้โห มันมีโอกาสที่เราจะสักวันหนึ่งเนี่ย เราจะเจอ เจออะไรที่มันดีๆ ในแบบที่ที่เรารู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆ อ่ะ แปลว่าอะไรครับ สิ่งที่ผมอยากจะขอคือบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย อยากให้เจอกันนะครับ อันที่สองก็คือหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนิดนึง แล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ เพื่อที่ท่านจะสามารถเจออะไรบางอย่างด้วยตัวท่านเอง เป็นการเกาะกลุ่มอะไรบางอย่าง ลองมาหกยกยกเจ็ดยก อย่างยกนี้คือการเกาะกลุ่มสิ่งที่ดีจริงๆ คนที่สู้ไม่ถอย คนที่ไม่ยอมเลิกง่ายๆ มันอาจจะดูเหมือนคนบ้า คือผมเนี่ย คือมีบางคนนั่นแหละนะครับ มองว่าลักษณะอย่างผมเนี่ย คือคนบ้า พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ผมบอกว่า เมื่อท่านเจอมันก็คือเจอไง เจออันเดียวอ่ะ มันเหมือนกับเราค้นหาลองผิดลองถูกมาทั้งชีวิต แล้วมันเจอคำตอบที่จะตอบโจทย์ชีวิตของเรา ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ แต่ไอสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย ไม่จำเป็นนะครับว่าท่านจะต้องเหมือนผม อะไรก็ตามที่มันดีมันพิเศษมันสามารถทำให้สิ่งที่เราอยากอยากทำให้มันได้อะเฮ้ยนานมาแล้วมันมีจุดติดขัดตลอด แต่ไปเจอสิ่งที่เราทำได้เลยอะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเราฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย ได้กรุณา บอกต่อแนะนำวิดีโอไปกดแชร์กดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หยุดวิดีโอนี้ไว้แล้วไปหาคำตอบมาพอประมาณแล้วผมเฉลยเลยนะ คำนั้นเนี่ย คือคำว่าจิตดีกรรมดี จิตดีกรรมดีที่คู่กันเนี่ย เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง มันจะเป็นความสว่างมันจะเป็นการจุดติดกระแสอะไรบางอย่างซึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังถึงวิธีใช้นะครับ อันแรกก็คือ ไม่ว่าใครเลย เราจะไม่ตำหนิไม่ว่าใครเลยแต่เราจะ อยู่กับ ดึงมาเป็นจิตดีกรรมดี อยู่ตลอดนะครับอย่างเช่นเอ้ยมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีกับการเดินของเรากับการทำงานของเราไหนๆก็จะทำงานอยู่แล้วเราจะทำงานด้วยความเครียดก็ได้ แต่เราจะทำงานด้วยอาการทางจิตที่แบบถ้างานมันยากใช่ไหม เราอยู่เหนือมันเราจะกัดกินเอาชนะมัน เราทำงานอย่างมีความสุขรักในงานรู้สึกดีกับการทำงานนี่คือการที่เราแทรกห้วงเวลาเราไม่ว่าใครละไม่ว่าใครเลยใครจะว่าอะไรก็ไม่ไม่ว่าอะไรเพราะว่าอะไรครับ เมื่อเพราะเรากำลังจะก่อตัวไอ้ ความความเป็นจิตดีกรรมดีเนี่ยกระแสกรรมดีไว้กับตัวเราเราเลยไม่ว่าใครเลยคำที่หนึ่งครับไม่ว่าใครเลย คำที่สองฉลาดแปลงพลังเป็นอย่างนี้ครับคนเราเคยเห็นไหมครับ เด็กที่แบบเล่นเกมอย่างสนุกเลย ติดจออย่างมากเลย แต่พอถึงเวลาทำงานเนี่ยอ่านหนังสือเนี่ย ร้องไห้ไม่ไหวไม่อยากทำรู้สึกหงุดหงิด ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ เราสนุกกับจอสนุกกับเกม แต่เราก็สนุก กับ การทำงานด้วยกับการสร้างสรรค์อย่างแผนการแผนงานอะไรต่างๆ โปรเจกต์อะไรต่างๆที่ผมได้กล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆ เป็นอย่างนี้นะครับ ย้ายมาปรับอาการทางจิตที่เหมาะสม เคยมีความสุขกับการเล่นเกมอ่ะมีความสุขกับการ ขุด หลุมใช้จอบปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ คือเราสามารถมีความสุขมีพลังดี มีอาการทางจิตมีสภาพจิตใจที่ดีจิตดีกรรมดี ได้บ่อยๆได้ตลอด ความเคยชินด้วยอำนาจของความเคยชินเนี่ยมันก็จะก่อตัวขึ้นมาคำแรกคืออะไรครับ ไม่ว่าใครเลยคำที่สองแปลงพลังเรื่องเพศจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับการที่เรา ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรารู้ว่ามันต้อง ไอ้ วอร์มเครื่องมาสักระยะหนึ่งแล้วเรารู้จุด คลิก เรารู้จุดที่มันจะไปถึงทำให้มันได้แปลว่าอะไรครับวันแรกที่เตะฟุตบอลเราเตะไม่เก่ง นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเพื่อนที่ที่มาคุยกันเนี่ย มาเล่นกันเราอาจจะสนุกอ่ามันอาจจะสนุกใช่ไหมครับแต่ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องเพศละ แปลว่าอะไรครับ เราเล่นสนุกด้วยกันได้เราสนุกเราดื่มด่ำลึกซึ้งกับ การสัมผัสชีวิตอะไรต่างๆร่วมกันแล้ว แต่ถึงเวลาทำงานเนี่ย เราดึงสภาพของการลึกซึ้งของการมีความสุขกับกิจกรรมการเล่นกับการสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้กับงานด้วยก็คือดื่มด่ำลึกซึ้งกับงานด้วย ไม่ว่าใครเลย เพราะอะไรครับ มันคือการที่เรา บางบางทีสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันอาจจะไม่จริงก็ได้ถ้าเป็นระดับจิตของครูบาอาจารย์พระ พระศาสดาที่ท่านฝึกจิตมาดีแล้วเนี่ย ท่านอาจจะไม่ได้ตัดสินโลกแบบที่เราตัดสินก็ได้แปลว่าอะไรครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์ไม่จำเป็นต้องไปว่าใครไม่จำเป็นต้องเชื่อใครแต่โยกตัวเราเอง มาอยู่ที่จิตดีกรรมดีบ่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองนะครับ จากนั้นครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เรื่องเลวร้ายครับ เราแปลงมาเป็นจิตดีกรรมดีได้ตลอดแปลว่าอะไรครับงานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกระดับเป็นยกระดับ ฉลาด แปลงมาเป็นพลังดีทั้งหมด แปลงมาเป็นปัจจัยส่งเสริมทั้งหมดจากนั้นครับ เอ่ยปากครับ อย่างอย่างผมเอ่ยปากกับตนเองอย่างอย่างที่บอกว่าเรานึกถึงกลุ่มพระศาสดานึกถึง หลวงตามหาบัวนึกถึงวอร์เรนบัฟเฟตท่านวอร์เรนบัฟเฟตนะครับนึกถึงท่านอาจารย์เฉลิมชัยถามว่าอาจารย์คือผมผมอะ นึกถึงท่านคือระดับระดับการสร้างสรรค์ระดับพลังงานของเราก็จะเริ่มเริ่มไหลไปทางนั้นถามว่าท่านรู้จักผมไหม ข้าไม่รู้จักเองหรอกเคยถามรู้จักดาไหมไม่รู้จักหรอกนะครับแต่ เราอาศัยประโยชน์จากด้านดีของท่าน เห็นไหมครับนึกถึงตลอดนึกถึงตลอดมันเคยครับ ไม่ว่าใครเลย ฉลาด แปลงพลัง จากนั้นเนี่ย การที่เราแบบ เอ่ยปากแสดงความตั้งใจ เรารู้กับตนเองแปลว่าอะไรครับทุกวันนี้เนี่ยผมง่ายๆนะครับทำวิดีโอมาเยอะแล้วอยากให้ชาติไทยสังคมไทยเจริญไม่ต้องไปบังคับใครเลยแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเกิดการตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงเฮ้ยไม่มีใครบอกต่อให้ไม่มีใครทำใช่ไหม มาผมตั้งกลุ่มไลน์ใครก็แล้วแต่สนใจมา เข้ามาในกลุ่มไลน์ในขั้นต้นก่อน ที่บอกว่า แผนงาน เต็มใจบวกบวกงานดีบวกบวกชีวิตดีบวกบวกเฮ้ย เราจะ เฉยๆก็ได้แต่เราจะเต็มใจที่จะทำให้งานของเราดีขึ้นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น กลุ่มที่มาทำแบบนี้มันคือกลุ่มมันคือเครือข่ายครับ ไม่ว่าใครเลยอ่ะไปลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ฉลาดแปลงพลังไปลงรายละเอียดตรงนี้ เอ่ยปากลงรายละเอียดตรงนี้ผมก็ไม่ว่าใครแต่ถ้ามีใครสักคน ไม่ว่าผมบ้านะ แล้วเดินมาแล้ว มาลองเล่นไปด้วยกันเพื่ออะไรครับ เราคิดเราทำอะไรได้หลายอย่าง แต่การที่เราเข้าใจคำว่าจิตดีกรรมดีแล้วทำอยู่ตลอดวันแรกที่เราจิตดีกรรมดีเราจิตดีกรรมดีไม่เก่งวันแรกที่เราเล่นฟุตบอลเตะตะกร้อเล่นเกมเราไม่เก่งนะครับ แต่การที่เราเกาะกลุ่ม หัวใจของมันแล้วแทรกมาใช้ในตอนนี้ห่วงนี้ ในวันที่มันจุดติดในวันที่มันเป็นกระแสในวันที่มันเป็นแรงสั่นสะเทือนเป็น vibration ของจิตดีกรรมดี ความเลวร้ายคืออะไรครับ อันนี้แถมให้ความเลวร้ายก็คือผมไม่ได้ว่านะครับใครก็แล้วแต่ที่อาจจะว่าผมบ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะจ้อง ไปที่คนที่เอ่ยปาก แล้วเรามาเริ่ม เป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายจิตดีกรรมดีไปด้วยกันแปลว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำแผนงาน งานดีชีวิตดีก็ได้ ตั้งใจดีงานดีชีวิตดีก็ได้นะครับ เราอาจจะเป็นกลุ่มที่ตั้งศูนย์หาศิลปะวิธีการทั้งปวงก็ได้ เราอาจจะเป็นกลุ่มจิตดีกรรมดีมันเหมือนกับ ในสมัยหน้าเนาะมีการเลือกตั้งมีพรรคจิตดีกรรมดีแต่ในกลุ่มของเราเนี่ยก็มีบางส่วน ที่ไปทำธุรกิจ ไปสร้างสรรค์ไปทำระบบครบวงจรที่จะไปส่งเสริมสิ่งต่างๆ เราจะไปพัฒนาวิทยาการด้านต่างๆทั้งทางโลกทางธรรมทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งพื้นฐานเลยครับ คือคนที่เลิกเชื่อตนเอง แล้ว มาเกาะกลุ่ม คือคือมาลองจนเกาะกลุ่มได้ว่าอืม มันคือกระแสจิตดีกรรมดีภาพมันเป็นอย่างนี้บางคนอาจจะหาว่าบ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเออเราอ่อนอ่อนด้วยโอ้ทำไมเราพูดอย่างนี้แล้ว เขาไม่เถียงตอบทำไมเขาโง่จังเลยแสดงว่าเขากลัวเราหรือเปล่าไม่ได้กลัวครับ มันไม่ใช่จิตดีกรรมดี จะไปยุ่งทำไม ถูกไหมครับโอ้โหด้วยความรักด้วยความจริงใจนะครับฝากฝากไว้ในใจฝากบอกต่อให้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ